รื่องที่มาเนี่ยก็ตามชื่อ ไลฟ์สดเลยนะครับ ก็คือ แก้อาการแบตบวมนะครับ แก้อาการแบตบวมนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวแบตก้อนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแบตก้อนเดิมนี่จะค่อนข้างบวม มากๆเลยนะครับ เวลาเรากดไปเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ ตัว แบตจะพองขึ้นมานะครับ พอแบตพองขึ้นมาเนี่ย เวลามันอยู่ใต้จอใช่ไหมครับ มันก็จะบวมแล้วก็ดันตัว เนื้อจอเนี่ยขึ้นมานะครับ อย่างตัวเซลล์ตรงนี้นะครับเขาก็จะดันตัว จอเนี่ยขึ้นมาด้านข้างตรงฐานด้านนี้นะครับทำให้ตัว จอเนี่ยเผยออกมานะครับตัวจอ อ้าขึ้นมา ทำให้ตัว หน้าจอเนี่ยมีรอยช้ำนะครับ หน้าจอก็จะมีรอยช้ำอยู่ทาง ด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตัวแบตเตอรี่นะครับบวมจนทำให้ดันจอขึ้นมานะครับ แต่ยังดีนะครับที่ตัวหน้าจอเนี่ยยังไม่ถึงกับแตกนะครับก็ยังสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะด้านในตัวเครื่องให้ได้ดูนะครับก็ให้ดูตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ เครื่องด้านในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาประกอบพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยน ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ test เครื่องอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือแค่ประกอบติดกาวนะ เดี๋ยวเราไปประกอบพร้อมกันนะครับ โอเค วิธีการแกะเครื่องนะครับ เราก็มี อุปกรณ์ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี เครื่องที่เอาไว้ จ่ายความร้อนนะครับ เป็นเตา ที่เอาไว้ จ่ายความร้อนให้กับตัวเครื่อง Surface นะครับ ใช้องศาประมาณ 70 องศาเนาะ แล้วก็จะมีตัวแผ่นฟิล์มนะครับ รุ่นนี้ต้องใช้เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ เพราะว่าแผ่นฟิล์มเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ แผ่นฟิล์มเนี่ยจะมีการยืดหยุ่นมากกว่านะครับ จะไม่ทำให้ตัวหน้าจอเนี่ย แตกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ที่เป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับ ที่เป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับ เวลาเราแกะเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวกระจกเนี่ยมันเกิดการบิ่นแล้วก็ เกิดการแตกได้นะครับ เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยค่อนข้างที่จะกรอบมากๆเลยนะครับ ถ้าของแข็งไปโดนของแข็งนะครับ มันก็มีโอกาสที่ตัวหน้าจอหรือกระจกเนี่ยมันลั่นได้นะครับ ถ้าพลาดแค่นิดเดียวก็จะทำให้ตัวทัชสกรีนใช้งานไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวแผ่นตัวนี้นะครับ เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวแผ่นพลาสติกแบบนี้แทนนะครับ ตอนนี้ผมก็ แกะกาวขอบจอนะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จอก็น่าจะ ยกได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆยกออกมานะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจออาจจะลั่นได้นะครับ ในขั้นตอนการเปลี่ยนแบตก็มีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับที่จอ จะเสียนะครับ ตัวด้านหลังจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวเนื้อกาวขอบจอผมก็ทำการ เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบภายในตัวเครื่องนะครับนี่เลยนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับเป็น2เซลล์แบบนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยก็จะ อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับจะค่อนข้างบวมมากๆเลยนะครับถ้าเราลองตะแคงดูเนี่ย จะนูนขึ้นมาจากฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย นะครับหรือทางด้านนี้นะครับนี่เขาก็จะดันตัวเนื้อจอเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ก้อนเดิมนะครับส่วนก้อนใหม่เนี่ยจะแนบสนิทไปกับตัว body นะครับ ถ้าเราลองตะแคงข้างดูเนี่ยจะแนบสนิทจนมองไม่เห็นตัวเนื้อแบตเลยนะครับเวลาเราวางจอไปเนี่ยมันก็จะสนิท มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับพอร์ตชาร์จนะครับอยู่ทางด้านนี้เนาะแล้วก็ ลำโพงนะครับ สัญญาณแล้วก็กล้องนะครับก็จะอยู่ตรงทางด้านบน ตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ Surface 3 นะครับจะไม่สามารถ อัปเกรดแรมนะครับแล้วก็อัปเกรดตัว Hard Disk SSD ได้นะครับ รุ่นนี้จะ fix มาในตัวเมนบอร์ดเลยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการอัปเกรดนะครับน่าจะรุ่นนี้น่าจะอัปเกรดยังไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในการประกอบผมก็จะใช้ตัวกาว 3M นะครับติด รอบๆตัว body เครื่องนะครับ ผมก็จะแปะแบบนี้นะครับรอบๆตัว body เครื่องเลยนะครับ โอเค พอเราแปะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการลอก ตัวพลาสติกชั้นที่ปิดเนื้อกาวด้านบนออกมานะครับ นี่ผมก็จะใช้ตัว แหนบนะครับในการช่วยดึง ต่อไปนะครับเอาจอนำกลับมาวาง ในที่เดิมนะครับ ตัวจอก็จะมีแค่สายแพรแค่เส้นเดียวนะครับ สายแพรทัชนะครับ ก็จะอยู่ ตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับนี่ เขาก็จะรวมจอมาเป็นแค่เส้นเดียวนะครับ ก็ ดีครับสะดวกดีดีกว่าที่เป็นแบบมีหลายๆเส้นนะครับ แล้วก็เราจะจับทางได้ยากนะครับ เวลาทำการซ่อมเนาะ ก็ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เล็งตัวหน้าจอนะครับ ให้ ยึดตามมุมนะครับ ให้เสมอกันเนาะแล้วก็ทำการประกบจอลงไปได้เลย แล้วก็กดตัวจอไปสักนิดนึงนะครับ ให้ แนบสนิทนะครับ กระจกกับตัว body เนี่ยให้มันแนบสนิทติดกันนะครับ เท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนแบตเนาะแล้วก็วิธีแก้ของ อาการแบตบวมนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ รวมถึงการประกอบตัว เครื่องการติดกาวนะครับสำหรับเครื่อง Microsoft Surface 3 รุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ มี Surface แบตบวมนะครับ อยากจะเปลี่ยนแบตเนี่ยสามารถ นัดกับทางช่างได้นะครับ ผมสามารถนัดได้ทาง LINE เลยนะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีสาขาตามห้างมากมายเลยนะครับ ก็สามารถทำนัดช่างนัดสาขานะครับ นัดเวลา กับทางร้านก่อนได้นะครับ หรือจะ สอบถามราคาก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับนี้นะครับช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรเข้ามาอัปเดตให้ได้ฟังเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ